อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับอ่าวันนี้น้องแมนยูกับพ่อไอนะครับ มาอยู่ที่สวนสัตว์ อะไรนะ
สวนสัตว์
ศรีอยุธยาไลออนปาร์คนะครับอ่าที่จังหวัดอยุธยานะครับ
เราเรามากับเพื่อนๆอีกแล้วครั้งครั้งนี้เป็นที่สองแล้ว
อ่า อ่าเรามากับเพื่อนๆของน้องแมนยูอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ ที่เรามาทัศนศึกษากันเนาะอ่าครั้งแรกเราไปที่ไหนนะ
ไปที่ดรีมเวิลด์
อ่าครั้งแรกเราไปที่ Dream World นะครับ แต่ว่าครั้งนี้ทัศนศึกษาของน้องแมนยูเนี่ยจะเป็นที่ศรีอยุธยาไลออนปาร์คนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะไปดูอะไรกันนะ ไปดูยีราฟเหรอ
ใช่
ไปดูยีราฟใช่ไหมครับอ่าแล้วก็ไปดูอะไรนะ
แล้วก็มีหนูคาปิบาร่าด้วย
โอ้มีหนูคาปิบาร่าด้วยเนาะเดี๋ยวความสนุกจะอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวเราตามน้องแมนยูเข้าไปกัน ไปกันเลยไหม
ไปกันเล
ไปกันเลย
ย
เย้
นี่แล้วก็แล้วก็มีนี่ด้วย
มีอะไรครับ
ตุ๊กตา
มีอะไรครับ
มีมีตุ๊กตาด้วย
ตุ๊กตาด้วย
แล้วก็มีของเล่นด้วยนู่น
จำได้เหรอะ
ฮะ
จำได้เหรอะ
จำได้
อ๋อเคยมาแล้วใช่ไหม
ไม่เคยมาแล้วครั้งครั้งแรก
อ๋อนี่มาครั้งที่สองใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวคุณครูพาไปดูยีราฟหน่อย นู่นยีราฟอยู่ตรงโน้นนะ
ถ่ายรูปก่อนนะผู้ชม
เอาถ่ายรูปก่อนเหรอฮะ อ่าเราเคยมากันรอบหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่ารอบนี้เรามากับทางโรงเรียนนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเดินไปดูยีราฟกันนะครับ ตามน้องแมนยูมาเลยนะครับ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับวันนี้ เรามากันตั้งแต่เช้าเลยนะครับ มีเวลาอยู่ที่นี่กันประมาณสองชั่วโมงนะครับอ่าแล้วเราก็จะไปทานข้าวกันโอ้โหมา
ยีราฟ แอนเกิดอะไรอ่ะบ้าง
ไหนยีราฟอยู่ไหนพาท่านผู้ชมไปดูสิ นี่นี่นี่ดูเพื่อนดูเพื่อนให้อาหาร
ที่ขับน้ำมัน
นี่ดูตัวนี้ดิอยู่ใกล้ๆเราเนี่ย
ให้อาหารมันดูดีว่า
มาให้อาหารยีราฟไหม เอาเหรอโอเค งั้นมันยูไปซื้อไปเอาตังค์ไป เอาตังค์พ่อไปแป๊บนึง อ่าอ่าโอเคแกะออก
นี่แมนยูก็มี เซิร์ฟก็มีอ้าวไปแบ่ง
อ่า เอาเอาให้ยีราฟ
เอาไปตัวอื่นบ้างตัวอื่นบ้าง
แมนยูยื่นเลย อ่ะมันยูยืดเลย
เบล มาแบบนี้เลย
อ้าว อ้าวฮะ กินในถาดเลย
ไปให้ตัวอื่นมากสิ
ปึ๊บเออเก่งมากครับลูก ให้ ปึ๊บโอ้โห เยี่ยมเลยเป็นไหมอ่ะอ่ะเฮ้ยโอ้โห <laughs> ชอบไหมสุดยอดครับสุดยอด
เหลืออีกสองอัน
อีกสองอันนะครับ
หมดแล้ว
อ่าหมดแล้วคนละอันอันสุดท้ายปึ๊บโอ้โหเยี่ยมครับหมดแล้วเอาไปคืนพี่อ่ะเป็นไงบ้าง
อยากเอาอีกนะพ่อ
ฮะ
อยากอยากเอาอีก
อ้าว เอาอีกอันไหมอีกอันไหมเอาอีกอันไหม เอาเหรอ อ่าโอเค อ่านี่ อ่ะเอาให้พี่เขา ขอบคุณครับด้วย อ่าแกะออกแกะออก โอเค <laughs> ปึ๊บอ่าโอเค อีกอันหนึ่งแล้วเปลี่ยน มาแบ่งกันแบ่งกันครับ อ้าวอ้ำ
แล้วมือ
โอเคไปตัวอื่นบ้างแมนยูไปตัวอื่นบ้าง มีหลายตัวไป บายบายยีราฟก่อน
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่นะ
มันนิ่งเฉยเลยว่ะ
มันนิ่งเฉยเลย เก่งมากเลยครับเด็กๆอ่าเด็กๆน้ำลายของยีราฟเนี่ยเขาเป็นเป็นเชื้อโรคนะมีเชื้อโรค อ่ากิจกรรมของน้องแมนยูนะครับถ้าเกิดเจอสัตว์อะไรก็ต้องมานั่งระบายสีสัตว์ตัวนั้นนะครับเมื่อกี้เราเจอยีราฟใช่ไหม
ใช่
อ่าเราก็ต้องมานั่งระบายสียีราฟกันแบบนี้นะครับโอ้โหนี่ตัวอะไรเนี่ยแมนยู
ลิง
ตัวอะไรนะ
ลิง
ลิงภาษาอังกฤษว่าอะไรนะครับ
มังกี้
มังกี้อ๋อลิง
อันคนละอัน
อันนี้เขาเรียกว่า
มีงานตัง
อันนี้ชะนีอันนี้มันชะนีครับลูกไม่ใช่ลิง แต่ว่าน่าจะคล้ายๆลิงนะครับ
บ๊ายบาย
นี่ตัวนี้จะเรียกว่าชะนีแก้มขาวนี่ เพราะว่าแก้มเขาเป็นสีขาวเห็นไหม ไปดูเสือก่อนนี่ดูดูก่อนแล้วค่อยมาระบายไปยืนดูก่อน
โอ้ยย้อนนี้ใช่ไหม
เราจะได้รู้ไงว่าเสือหน้าตายังไง
ได้ได้ระบายได้เลย
โห ดูดิ อันนี้สิงโตหรือเปล่า
พ่อนุ่น
อันนี้เสือ
เสือ
อ่าเสือ
เสือโคร่ง
เสือภาษาอังกฤษว่าอะไรนะครับ
ไลออน
ไลออนนั้นสิงโต แล้วเสือล่ะ
อ๋อ
ไทยเลย
ไทเกอร์
tiger เสืออ่า
ฮะ
สิงโต lion
ฮะ
ครับ
อันนี้เสือโคร่งนะพ่อ
อันนี้เสือโคร่งเหรอลูกโอ้โห
ใช่
รู้จัก รู้จักสายพันธุ์ด้วยนะ
นู่น
เสือโคร่ง อ่า แล้วนั่นอะไร
ไลออน
อ๋อ lion อยู่ข้างในนะ อ่า เขาฝึกสิงโตลูก ให้เดินบน เดินบนรังไม้เนี่ย นี่เก่งไหมเก่งไหม
เก่ง
เก่งมากเลยนะ เนี่ยเขาฝึกให้มันเดินบน ลังไม้เนี่ยเห็นไหม ดูดิ ดูดิไม่หล่นเลยอะ ไม่ตกเลยเห็นไหม เออดูดิโอ้โหเก่งมากเลย อ้าวตกแล้ว ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ เป็นไงเก่งไหม
เก่งครับ
เก่งครับอ่ะ อ่า อ่าไปเราไปกันต่อ อ่าตอนนี้เราก็มาอยู่ตรง โชว์ช้างแล้วนะครับน้องแมนยูก็ระบายสีช้างรอแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวระบายสีเสร็จแล้วเราเข้าไปชมช้างกันนะครับ ดูโชว์ช้างช้างเตะบอลใช่ไหม
ใช่
เออช้างเตะบอลเนาะ
แล้วก็ แล้วก็ช้างเหยียบลูกโป่งด้วย
โอ้มีช้างเหยียบลูกโป่งด้วยเออ โอ้ร้อนนะลูก
ขอถอด
อ่าไปไปข้างในกันไป อ่าเดี๋ยวเซิร์ฟตามมา ช้างมาแล้วไป
ไหน
ไปดูเร็วไปดูเร็ว
นะครับการนะครับการทำตรงนี้นะครับเสมอเสร็จนะครับ
โอ้ช้าง
พร้อมนะครับถ่ายรูปนะครับ
ดูเร็ว
สี่น้องพายเงิน
อะไรนะ
ที่ห้าพังลาล่า
มา มาลาล่า
พังลูลู
โอ
ที่เจ็ดน้องลิลลี่
้
เจ็บนะ
เรื่องสุดท้องรองสุดท้าย่ประจำทีมงานนะครับน้องคิตตี้
น้องลิลลี
ต้องคิดสิ
เอาละครับก่อนจะทำการแสดงนะครับเราก็จะให้น้องช้าง เอาละครับเสร็จสับกันนะครับเราก็จะให้แต่ละน้องช้างเรียงแถวหน้ากระดานนะครับก้มกราบลงไปงามๆนะครับกราบลงไปสวยๆนะครับ ศิษย์ย่อมมีครูครับนักรู้ย่อมมีอาจารย์นะครับศิษย์ที่ไหนก็ลืมครูครับศิษย์ไหนจะอยู่ได้นานนะครับสี่ขาอย่าลุกพลาดนักปราชญ์อย่าลุกผักก็มาลุ้นมาเชียร์กันนะครับว่าผู้ท้าชิงของเราจะสามารถล้มแชมป์เก่าได้หรือเปล่า สนามครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับสอง อ่า พร้อมกันแล้วฟังเสียงนกหวีดครับไป เริ่มเลยนะวิ่ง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 ไปนะครับว่าไงผู้ท้าชิงผู้ท้าชิงมีแชมป์เก่าครับผู้ท้าชิงมีแชมป์เก่าครับอ่าเป็นว่าเสมอกันไปในรอบนี้นะครับขอเสียงปรบมือให้น้องช้างด้วยสักครั้งนะครับน้องช้างขอบคุณครับขอบคุณครับ มาครับลูกแรกของน้องภูผานะครับโยกซ้ายโยกขวาภูผาชู ตามทางครับลูกนี้ โย ซ้ายโยกขวาโอ้โหสลับขาลอกรอบตรงนี้ครับ ชูดปั่นซ้ายเลยครับขวาซ้ายพร้อมกันมองไปไปครับน้องชมพู
น้องช้างเลย
ห้ามีภาพถ่ายนะครับให้ท่านหนึ่งใบนะครับหรือท่านผู้ชมนะครับนำโทรศัพท์มือถือมานะครับ
ยื่นให้ช้างให้ลูก ปึ๊บ มายื่นไปอีก โอเค bye bye ก่อน bye bye ช้าง
ได้นะครับเชิญเลยนะครับติดต่อกับพนักงาน
แวะดูคาปิบาร่าไหมเอาไหม ดูคาปิบาร่าไหม ไปไปดูคาปิบาร่ากันเข้าไปเลย นี่เจ้าหนู
ภูผาแล้วช่วยให้หน่อย
อ่าให้อาหารมัน อ่ามันกินแครอทไหม อ่า ตัวนี้ตัวนึง เอ้เจ้าหนูมันน่ารักนะ อ้ำ <laughs> อ่าตัวนี้ได้ เอามือลูบหัวมันเลย เอาไปลูบหัวมัน อืมเจ้าหนูน่ารักจัง นี่ตัวนี้มันตัวอ้วนเลย เอ้ ตัวอ้วนเลย เอ้ ลูบหัวมันลูบหัวมันชอบไหม
ชอบ
ชอบเจ้าหนูนะ ใครตัวใหญ่กว่ากัน
นี่
ตัวนี้ใหญ่กว่านะ
มานู่น
อ้าวตัวนู้นไปแอบแล้ว อ้าวไป ไปล้างมือกันทางโน้นครับ รอคิวต่อคิวต่อคิว
เหลือสามอย่าง
ครับ
เมื่อกี้มันกระเด้งขึ้นมา
มันกระเด้งขึ้นมา แมนยู มันรอแมนยูอยู่อ่ะสงสัยมันรอแมนยูอยู่อ่ะ ดูหน้ามันดิ โหนี่เยอะเลยแมนยู ตรงนี้เต็มเลยอ่ะ
ครับ
โอ้ได้แล้ว
เรียบร้อย โอ้
คุณอ้ำอ้ำ โอ
เรียบร้อย
้
ไป
นี่ดูดูดูมันนอนเรียงกันนี่ นี่นี่ดูมันนอนเรียงกันนี่ โอ้โหดูมันนอนเรียงกัน โอ้โห เข้าแถวหน้ากระดาน โอ้โหตัวตัวนี้ ตัวใหญ่มาก อ่าบอกท่านผู้ชมหน่อยแมนยูว่าม้าลายภาษาอังกฤษว่า
ซีบรา
ซีบรา
ครับ
นะ
นั่นที่จะถึงขุนแล้วพ่อ
มีม้าลายอยู่ตรงนู้นด้วย
โหงู โหเดี๋ยวดิงูเต็มเลย
ค่อยๆขยับเซิร์ฟขยับแล้ว
โหนี่ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย
อืม
น่ากลัวนะ กลัวไหม
กลัว
กลัว นู่นนู่นนู่นตัวนี้ตัวใหญ่เลยตัวสีเหลือง ดูดิ อ่าหมดเวลาแล้วครับเด็กๆไปขึ้นรถกันดีกว่า อ่าหมดเวลาแล้วเด็กๆไป
อ้าวหมวกเซิร์ฟใส่เถอะลูก
อ่าไปทานข้าวดีกว่าเด็กๆไป อ่าตอนนี้ก็เดินกลับมาที่ จุดรวมพลแล้วนะครับอ่านี่ก็เป็นบรรยากาศที่สวนสัตว์ศรีอยุธยาไลออนปาร์คนะครับเดี๋ยวเราจะไปทานอาหารกันต่อนะครับ อ่าตอนนี้เรากลับมาขึ้นรถแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันนะครับ
ให้เราไปทานข้าวกันแล้วก็ไปโรงเรียน
แล้วก็กลับโรงเรียนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านอาหารนะครับไปเลยเย้ อ้าวกลับมาอีกครั้งนะครับนี่ด้านหลังผมนี่จะเป็นร้านอาหาร The Summer House นะครับก็เรามาทานข้าวกันตรงนี้นะครับบรรยากาศแบบริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับนี่แมนยูระวังขึ้นมาก่อนยังไม่ลงไปครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพ่อพ่อยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย เดี๋ยวเราลงไปแป๊บหนึ่งแป๊บเดียว นี่ครับร้านนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแบบริมแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้นะครับนี่เป็นทั้งคาเฟ่นะครับแล้วก็เป็นทั้งรีสอร์ทนะครับเป็นร้านอาหารด้วยนะครับบรรยากาศก็โอเคบรรยากาศดีนะครับ ส่วนด้านในนะก็จะเป็นโซนที่นั่งแล้วก็จะมีจุดที่เป็นคาเฟ่บาร์เนาะแล้วก็
ช้าด้วย
ฮะ มีชิงช้าด้วยใช่ไหมครับแหม
ชิงช้าด้วย
แล้วก็จะมีโซนที่เป็นขนมนะครับ แล้วก็ตรงนู้นมีเรือด้วยนู่นเรือ นู่นเรือลำใหญ่เลย
แล้วก็ก็ก็
นี่แต่ช่วงนี้น้ำขึ้นนะครับนี่ช่วงนี้น้ำ กำลังขึ้นน้ำสูงมากนะครับอ่าใครมาเที่ยวที่นี่ก็ระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับ แมนยูกินข้าวหรือยังครับ
กินนะครับ
กินแล้วครับเหรออ่ากินอะไรไปเมื่อกี้
กินกินทอดมันกุ้งกับข้าว
กินทอดมันกุ้งกับข้าวอ่ะครับลูก แล้วก็มีหมูด้วยเนาะ
ใช่
อ่าซี่โครงหมูด้วยอ่าอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรวมๆนะครับของร้านอาหารแห่งนี้เดี๋ยวเรา อยู่กันตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็จะกลับกรุงเทพนะครับกลับบ้านกันเดี๋ยวไว้พ่อไอซ์จะเก็บบรรยากาศข้างในมาให้ชมนะครับตามไปดูกันเลย อันนี้ก็เป็นหนึ่งวันนะครับของน้องแมนยูนะครับที่มาทัศนศึกษานะครับในวันนี้เพื่อนน้องแมนยูเต็มเลยข้างหลังนี่เห็นไหมโอ้โหนี่เมาคีล่าสัตว์อ้าวคีล่าสัตว์ เจอกันนี่อ่าประมาณนี้ครับวันนี้นะครับถ้าใครถูกใจก็ฝากกดไลค์นะครับกด subscribe ให้พวกเราพ่อไอซ์ออกนอกบ้านแล้วก็น้องแมนยูด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับเย้ อ่าวันนี้บ๊ายบายทุกคนก่อนบ๊ายบายเจอกันครับเย้
แมนยูได้เยอะจังเลยอ่ะ ได้ตัวอะไรมาบ้างคะ มีตัวอะไรบ้าง อันนี้คืออะไรคะ อันนี้ล่ะ ตัวนี้ตัวต่อนี้ โอ้แล้วตัวต่อไปล่ะคือตัวอะไรคะ เคยเห็นไหมเคยเห็นไหมทะเลทราย
พูดดังๆลูกพูดดังๆ
สวัสดี
ทำท่าเสือให้ดูหน่อยสิ สิงโตร้องไง สิงโตร้องไง ดังๆ
โอ้สิงโตนั่น
สิงโตตัวนี้ดุมากอ่ะเก็บได้เก็บได้อ่ะ
ไม่เต้นเลยเลยอ่ะ
ใครร้อง เต้นได้ไหม ให้ให้น้องเต้นได้ไหม
โตนั่นคือเจ้าป่าทำอะไรมาพบเข้าลุงลาง อยากเล่นไหนเนี่ย ฟังที่มา อ้าวได้แปะเลย อยากแปะตรงไหนแปะเลย ไปไป อาบาบา
พ่อครับแปะให้หน่อย
อ่ะครูให้เหรอ พ่อนึกว่าต้องไปคืนแปะตรงไหน ก็ อวดท่านผู้ชมนี่ โอ้โหโอ้โหเท่ ไป ไป ไปที่รถกัน